I'ma run up on a nigga, shoot my line with the bitches in
เอ้า <laughs> เต็มหัว <laughs> สอง ไม่มีผลงานกูเลย โอเคลง อุ้ย เกิดเกิน เอาอย่างนี้ก็เสร็จโจรนะครับ โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพามันรู้จักกับปืน BAS-P นี่เองครับเป็นปืนที่โคตรจะ meta เลยตอนนี้เอาจริง <laughs> ก็จะมี scope ตัวนี้ครับเหมือนเดิมฮะแล้วก็เลเซอร์จะเป็นตัวนี้แล้วก็ลำกล้องปืนก็จะเป็นตัวนี้ครับแล้วก็ด้ามจับก็จะเป็นนี้แล้วก็ magazine 50ครับผมแล้วก็จะมีของจูนก็จะประมาณนี้เน้นยิงแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นลดแรงถีบฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบความคล่องตัวนิดนึงโอเคต่อไปฮะจะเป็นด้ามจับใช่ไหม ความแม่นยำนะความแม่นยำแล้วก็ลดแรงถีบแล้วก็ magazine 50แค่นั้นครับของแต่งก็กินนั่นแหละเหมือนเดิม <laughs> โอเคครับ บอกแล้วปืนนี้แม่งโคตรจะ meta เลยช่วงนี้เอาจริงๆเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับผมโอเค
Lockdown. Control the target area to secure victory. New zones will be active soon. Get ready. Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
ร้อยหัวแตกไปเลย
Zones are online.
Armor plates here. Hostile lit up.
โอเค
Enemy soldier incoming.
โอ้ยเฮีย ข้าเกลียดเจ้า พวกที่เล่นลูกซองไฟเนี่ย หลบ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 มีคนมา โอ้โหข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มี
Ay, cabrón.
High value zone is online.
Stun grenade out!
ตายไปซะนี่ <laughs>
We control Alpha.
Throwing a stun grenade!
15 seconds before zones relocate.
ร้อย โอ้
Area. Watch the sky.
อุ้ยทำไมกูปามีดไม่เคยโดนเลยวะ กูกำลังวิ่งลงมาวิ่งลงมาวิ่งลงมา นี่ นี่
Enemy down!
ใช้ปืนยิงเมื่อกี้คงจะไม่เหมาะ <laughs> ต้อง ใช้มีดฟันเอาละกัน
Enemy dropping into the AO.
มาจากไม้ก็ ที่เสียงมีคนมา ซี่ตัวแตกไป เฮ้ยตรงนั้น โอเค ทัศนัยยังไม่เท่า ไหร่นะ
Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
นี่
Stand by for new zone.
You up, puppy.
เมื่อกี้มันกดไอ้นี่ไม่ติดอ่ะ
That's the prize.
New zones are ready for capture.
เฮ้ย
Your fight's not over yet!
มาอีกแล้วไอ้คาร์บอยมาอีกแล้ว
Enemy dropping into the AO.
อุ้ยเอ้ยเอ้ยทำอะไรทำไมมันไม่ยิงเหรอวะ
Stun grenade out!
We're contesting the zone.
โอ้ยมีโล่
Throwing stun grenade!
We hold the zone.
เรียบร้อยไปดีฮะ
Down!
Echo, high value zone identified. Lock it down to earn points fast. We're advancing on the zone. Zone.
โอ้ยกูโดนจากข้างนอก
Enemies in the zone.
ต้นไม้ เฮ้ยไอตัวเมื่อกี้ทำไมมันลอยทำไมมันลอยอย่างนั้นน่ะ <laughs> ทำไมมันลอยอย่างนั้นน่ะ
We're attacking Foxtrot. An enemy squad is halfway to mission complete. Pick it up.
เฮ้ย
Enemy soldier incoming.
เต็มหัว
Friendly precision airstrike inbound.
โอ้โหลูกซองไฟโอ้ยไปเล่นกับพ่อของนะ
High value zone marked. Secure to earn additional points.
เกือบไปแล้วกู อุ้ย RPG ได้ดิ ไปไหนแล้ววะ
New zones located.
โอ้หาไว จัด
Get them secure.
ไวแท้ไวแท้โอ้หายไปแล้ว มึงโดดไปตึกหนึ่งคุณมาตึกนี้ นี่ easy แต่ตายซะ
Un escorpión sabe cuándo atacar.
ตัวที่ใช้ RPG เมื่อกี้ไปไหนหรอวะ
Moving.
ใครครับเนี่ย เอาสักคะแนนหน่อยแล้วกัน
Defend it. Enemy dropping into the AO.
อุ้ย มาแล้วมันมาแล้ว อ๋อกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
Zones are now worth more. Hostile dropping into the area. Watch the sky.
เรียบร้อยมึงเรียบร้อย อย่าเพิ่งกดตาย ตายแล้วมึง เวน โอ้ย โดนไหม อย่ามาแย่งเหยื่อของกู ไปไหนแล้วไอ้ชุดดำเมื่อกี้ ร้อย
Enemy soldier incoming.
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ โอ้ยต้นไม้แม่งมองไม่เห็นน่ะ โอ้ได้18ตัวถือว่าโอเคอยู่
Stand by for new zone.
หนัวจังวะข้างล่างอ่ะโอ้ยสัตว์มาดิมาดิเฮีย เฮ้ยมันเห็นกูได้ไงวะ
Hostile dropping into the area.
เฮ้ย นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
Watch the skies.
ต้องจัดให้มันหน่อยแล้ววะ ต้องจัดให้มันหน่อยแล้ววะ ขอท่าปิดฉากเท่ๆ มึงกวนตีนได้ไหม
Escorpión sabe cuándo atacar.
<laughs> แม่ยิงกูซะมันเลยนะมึง
We're advancing on the zone.
โอ้โห
Better be some
กูเกลียดลูกซอง
Objective located.
ดูดิ <laughs> จะมาอวยปืนBAS-Pเท่าไหร่แม่งกูโดนยิงยับเลย เอ้า <laughs> เต็มหัว <laughs> เชี่ยมันคงจะแบบ what the fuck อะไรครับเนี่ยคุณโดนอะไร มีคนกำลังวิ่งมา เอ้าเรียบร้อยไปดิ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ มึงยิงกูกูยิงกลับอ่ะ ยิงกลับไม่โกงจ้ะ
Value zone marked. Secure to earn additional points.
ข้างในที่ไหนมันนอนอยู่นี่ <laughs> นอนทำอะไรง่วงก็กลับไปนอนต้องมาเล่นเกม
I need small cal round.
กูรัด
Enemy drop.
เรียบร้อยครับ
New zones located. Get them secure.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยกูถือมีดทำไมวะเนี่ย กูจะปามีดเข้าบ้านเมื่อกี้แล้วแม่งปิดประตูใส่กูเว้ย <laughs> ไม่ตาย โดนมีดกูขนาดนั้นไม่ตาย วู้วู้
Hostiles dropping into the area.
ตามมาทีจ๊ะ
Watch the skies.
อยู่ไหนแล้วจ๊ะ เหี้ยข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่ง อุ้ยกูรอดเฉยวะ ไอ้เหี้ย <laughs> ช่วยกูก่อน <laughs> แม่งดีตีนเข้ามาได้แม่งมาตายกับระเบิด อยู่ข้างบนวะ
High value zone located.
โอเคมันกำลังลงมา ปิดฉากอย่างรวดเร็วฮะ จะไปรีรอฮะเราต้องยิงล้มปุ๊บเราปามีดเลยเราต้องเล่นเร็ว <laughs> เมื่อกี้เพื่อนมันอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ มีเสียงคนวิ่งอยู่ข้างบนนะ
Watch for movement.
ลงมาดิครับ
We're running out of time. Get those zones secure. Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
โอ้ย
Zones are relocating soon.
มึงยังไงของมึงเนี่ยมาลงมาดีๆดิ สักทีเถอะ อุ้ยอะไรครับเนี่ย
Get moving.
มาลงมาลงมา เรียบร้อยฮะฝาแฝด
Stand by for new zones.
วู้ฮู้ เปิดไปไม่ได้กูลืมกูปิดไว้ <laughs> มีคนลงไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไว เกิน
Enemy dropping into the AO.
กี่มีคนเล็ง มันตายแล้วมึงจะซ้ำทำไมแล้ว เออ ขี้ลาดไหวพวกนี้ อยู่ไหนวะจะไปฆ่ามัน โอเคโคตรเกลียดเลยระเบิดแก๊สเนี่ย ยังหายตัวนี้ไม่เจออ๋อนี่กูเจอแล้วเจอแล้ว เรียบร้อยไปดิครับสไนอย่างนั้นเลยไอ้หนู เอ้าแม่งกดตายไปก่อน โอ้โห เจ็บใจที่นะโดนBAS-Pผมยิงล้ม <laughs> ทำใจไม่ได้ต้องกดตายไปเลยทีเดียว เฮ้ยมีคนเล็งแล้วไปฆ่ามันอย่างสมศักดิ์ศรี
15 seconds left.
มัน ร้อยไปดิ อยู่ข้างบนปะวะ โอ้โหนิดเดียว เกือบตายกู
Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
เรียบร้อยฮะ ส่งไปเกิดอย่างรวดเร็ว โอ้โหบ้ากูมองไม่เห็น
¡Disparas, idiota!
ไหนวะมันอยู่ไหนวะเพื่อนอ๋อโอเค อะไรอ่ะ เขาทำอะไรของเขาวะ
High value zone located. Watch for movement. We're contesting the zone. Zone secure.
เฮียลูกซองไฟดีนะกูไม่ตายโคตรเกลียดเลยลูกซองไฟเนี่ย ล้มหนึ่ง ล้มสอง ไม่มีผลงานกูเลย
Friendly fire! What?
โอเคล้ม อุ้ย
Last chance.
เดือดเกิน
Control those zones.
โอ้โหลงมาเพียบ กูตายให้ก็ได้อะ <laughs> แอร์ไตโดนปะวะแอร์ไตโดนปะวะ โดนไปดิโดนไปดิ 23 คิวแล้วทุกคน <laughs> ขอ 30ขอ 30
The enemy's close to victory.
24 24ตัวแล้วว่ะขอ 30 ขอ 30
Primary objective.
<laughs> ทุกคนเอ้ยไม่ทันว่ะแม่งทดเวลาแล้ว
Into the
ร้อย
Defend it.
โอ้ยเยี่ยมกระสุนหมด เอ้ย30 วิ ได้25ตัวเองเฮ้ยไอ้อ้วนมันหนังเหนียวยิงไม่เข้า <laughs> มาขออีกสักตัวหนึ่ง
Enemy dropping into the AO.
โอ้โหไม่ได้ โอเคแล้ว ได้25ตัวก็ <laughs> หนึ่ง ได้25ตัวก็ถือว่าดีอยู่ ยิงไกลระยะนี้ กูยิงมั่วๆ <laughs> จะชุบทำไม เอ้าล้มไปหนึ่งดิ
15 seconds before zones relocate.
เรียบร้อย ตามเอาพี่ทีนะไอ้หนู เฮ้ยข้างหน้ามีตัวหนึ่ง โอเค
Soldier incoming.
ควันเยอะใช่ไหม เอ้ยกูกำลังจะโดดเข้าตรงนั้นพอดี เอาอย่างนี้ก็เสร็จโจรนี่ครับ นี่
High value zone is online.
เอ้า
Enemy dropping into the AO.
นี่ <laughs> กูก็ไปวิ่งวนหาอยู่ ร้อย อุ้ยเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด
Stand by for new zone.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ดครับดอกนี้ ล่วงกลางอากาศไปดิครับ เฮ้ยโดนโดนโดน <laughs> โดนมีดพอดี วิ กูก็โดนเหมือนกัน มันต้องลงไงมีสเต็ปไอ้หนู ลงมั่วๆก็ตายดิ ปามีดเอ้าโดน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้า <laughs> ไอ้เหี้ย เอ้าเพื่อนเรา หมดเวลาของข้าแล้ว
Enemy soldier incoming.
เอ้ย
We're advancing on the zone. We're contesting the zone. We have the zone. Defend it.
<laughs> มึงได้แค่กันตัวแต่มึงกันหัวไม่ได้อ่ะ
We control the zone.
โดดเข้ามาโดดเข้ามา
We're advancing on the zone. We're contesting the zone.
นี่มึงลูกซองไฟใช่ไหม
We're advancing on the zone.
นี่
Zone secure.
กูได้ฆ่ามึงเนี่ยกูก็ดีใจแล้ว <laughs>
Fought hard out there.
กูแค้นมากเลยพวกที่เล่น ลูกซองไฟเนี่ย เฮ้ยแล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ยอ๋อนี่ไง โอเค โอเค จัดไปฮะตรงนี้ บึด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 โดนไปดีแล้วแฟดกูกระเด็นไปไหนวะน่ะ อุ้ย อีกแล้วเหรอลูกซองดุมใช่ป่ะเมื่อกี้ ใช่ โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย แผนของเรามันต้องไม่ใช่อย่างนี้สิ
Get them secure.
เรียบร้อย
Enemy soldier incoming.
อุ้ยกู อุตส่าห์ขยับออกมาตั้งไกลแม่งยังโดนรัศมีซองไฟอีกไปฮะวิ่งหาตีนกันเถอะ
High value zone located. Secure to earn additional points.
เฮ้ย ไม่ได้ปล่อยเมาส์เยอะมาแล้ว เฮ้ย มีดกูว่าวอีกแล้ว โหมีคนมา โอ้ยมันเอาทอนฟ้ามาฟาดกู <laughs> มันน่าจะแค้นจัด <laughs> เรียบร้อยดีครับใครบอกว่าเปิดก่อนได้เปรียบ เอามอท่าลงทั้งนั้น
Strike near your position.
<laughs>
Copy that. We're attacking Alpha.
หลบมุมมาหลบมุม
Enemy soldier incoming.
โอ้โหนิดเดียว จะมาหลอยเลยหนู
15 seconds before zone
โอ้ใครแม่งยิงทะลุมาวะ
squad is halfway to victory. Get in control. We control Delta. Dropping into the AO.
หลังก็เลยลำบากใช่ไหมสไนก็มี
Lock them down.
อะไรอ่ะสไลด์มาทำไมอ่ะ <laughs>
New zones coming online.
เอ้าระยะนี้ก็เรียบร้อยดีครับอุ้ยได้อยู่นะระยะไกลขนาดนี้ อุ้ยโอ้ไม่นะไม่นะ โอเค โอ้ยว้าวอีกแล้ว
Enemy soldier incoming. High value zone is online.
โทษทีพี่น้องไอ้ โอ้ยมาจากไหนวะเนี่ย อุ้ยเอราไตแล้ว <laughs> เอ้ยมึงเอามาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ยไอ้พวกบ้า โอเค เออนั่นไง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  นั่นไง มึงโดดมายิงใกล้ๆโอ้ยไอ้เหี้ย RPG โอเคพร้อมละ อุ้ย โอ้ยเวนนี่มันเอ้า สมหน้ามึง